ก็ขอ ขอขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ Big Boss XD นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ครับก็ผมไปสร้างบ้านชั้นสามมานะครับอืมนะ ก็นอนแป๊บหนึ่งนะครับก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอาชีวิตรอด Minecraft นะครับ เอาชีวิตรอดบนเกาะนะครับอืมเป็นไงผมโคตรภูมิใจอะครับผมทำทำบ้านชั้นสามแล้วนะโคตรใหญ่อะอืมบอกเลยอะนะฮะ
ขี้โม้หรือขี้คุย
นี่บ้าน นะครับ ก็เนี่ยเปมานั่งข้างผมเนี่ย ผมถึงไม่อยากถ่ายกับเปมันนะฮะ ก็ อุตส่าห์ตัดคือผมตัดไม้มาปุ๊บใช่ไหมคือมันพอดีกันเลยเว้ย ผมมันพอดีตอนตอนแรกอะไม้มันเหลือ แล้วผมก็ทำเป็นหลังคานะฮะ ก็ชั้นบนผมก็ทำเป็น เป็นอันนี้เออ เป็นฟาร์มนะฮะ เป็นฟาร์มข้าวกับฟาร์มอ้อยนะ นะจ๊ะ ก็เพิ่งฟาร์มเสร็จนะฮะ ก็เอ้ยเราก็ลืมว่า เอ้ย เราลืมถ่ายคลิปนะฮะ ก็ได้มาถ่ายคลิปนะฮะ ก็ ก็เออนะ เนี่ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ธนูกับไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ อ้าว มันจะโดนไม้เสียบ ไม่ใช่ละ
เราทำเหล็ก
กิน โอ้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ผมไปขุด obsidian มานะ ในนี้ก็เป็นลาวาหมดเลยนะ ผมไป ผมไป dungeon มานะ อุ้ยตัวอะไรผ่านหน้าบ้านไปอ่ะ อ๋อ แกะแกะแกะ โอเค ในกล่องเรามีอะไรบ้างนะ โอเคนะครับ เราเอานี่มา เรามีไม้ไหมเอ่ย
ของกำลังจะเต็มเลย
ต้องเอาไปตัดนะฮะ แล้วก็เอานี่มา นี่มา เอามา แล้วก็เอาถ่านมา อะจุกโกบาย นะฮะ ตา เอ่อ ครั้งนี้ผมจะมาเล่น เอ่อ มาทำอะไรดีอะ อะจุกโกบอย ผมจะมาทำเป็น เปรมจะให้พี่ทำอะไรดีวะ ให้พี่ทำอะไรดีอะ
ทำบ้านห้าชั้น
ห้าชั้นเลยเหรอ นะครับผมน้องเปรมบอกว่าให้ผมทำบ้านห้าชั้นนะครับอะจุกกูบอยจัดไปจัดไป นะฮะ ก็ บ้านชั้นเดียวยังไม่รู้เลยไปทำอะไรดี นะฮะ ก็ วันนี้ก็มาทำเป็นน่าจะเป็น อืม อ๋อ ผมจะหาเกาะเต่านะครับ คือหาเต่านั่นแหละ หรือเปล่าวะ ไม่แน่นะ ผมจะมาทำเป็น อ่า ฟาร์มสัตว์นะ ฟาร์มสัตว์ให้มันใหญ่กว่านี้นะ นะฮะ ก็ อันนี้มันเป็นฟาร์มแค่กระจอกกระจอกงอกง่อยนะฮะ ก็ ต้อง เราต้องมีอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด โอเคไม้
มันต้อง
พร้อมนะครับ
มันจะ มันสิตายตอนไหน
มันจะตายอะไรเปรม
เอานกอะไร พี่พี่
มันจะตายตอนอ่าโดนตอนเช้าทำไม นะครับ ก็อาจุกุบอยนะฮะ ก็มาอาจุกุบอย อ่ามา
กลัวผี กลัวซอมบี้
นะฮะ ก็มานะฮะ
ตัดไม้มันเช้าแล้วไปตัดไม้
อืมอ่าหกสิบสี่อันเป๊ะๆนะ นะครับ ก็ถ่ายอยู่ปะเนี่ย ดูกัน โอเคนะ ก็ อืม ต้องทำฟาร์มสัตว์ให้มันใหญ่ๆนะ โชเวลมา ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ นะ ผมจะเคลียร์พื้นที่ให้มันกว้างๆนะจ๊ะนายจ๋า ไม่รู้นะมันจะพอหรือเปล่า ผมตั้งใจว่าผมจะทำให้ฟาร์มมันสัตว์มันใหญ่ๆนะ อุ้ย skeleton นะ นายยิงเราไม่โดนหรอกนี่ แตกไปหนึ่ง นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่ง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 เพื่อ แล้วก็อืม
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่บอส
ใช่แล้ว งานดีครับอืม น้องผมมันโหดไง รู้รู้งานอะเออเอาง่ายๆนะก็ เดี๋ยวผมค่อยย้ายสัตว์มานะฮะ ก็ วางนี่นี่นี่ โอ้ my god ไม่ไม่ไม่ เกาะนี้
พี่บอสจะรู้พี่บอสต้องสงสัยต้นไม้ให้บอก ทำเองไม่ได้อันนั้น ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอมตะเลย ดูดิมีไม้ตั้งหกสิบสี่อันพี่บอสคิดเอา
เออเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อนนะครับ
ตัดไม้
ก็น้องเปรมมันกวนอีกแล้วไม่ก็นะครับ
ว่าจะเป็นอะไร
ก็ผมคิดว่านะฮะ ต้องใช้ท็อตเยอะเลยแหละ ครั้งนี้เพราะว่า ผมกลัวว่า เออ monster มันจะมา spawn ใน
เฮ้ย creeper สองตัว
ในรั้วผมนะครับ
สามตัว
ก็ผมขอร้องเปรมไปอย่างหนึ่งแล้วนะว่า ขอให้คุณนะครับ เงียบๆได้บ่
เออเจ็บ โดน creeper ค่ะเป็นด้วยเหรอกู
เอ้ย ได้ทำเตียงไปยังอะ
อยู่นะ ยังไม่ได้ทำเตียงตอนในสิบโมงเช้า
ก็พี่ไม่ได้ปล่อยเลยมาน้ำยาวมีแต่มอนวาย
เออ ปึ๊บ ปืดถอยหลังปึ๊บปืดถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
นะครับคือน้องผมมันเสียงดังอีกแล้ว
ทำไม ก็เจอ creeper ก็ต้องเสียงดังดิ ตกใจ เจอหมูพี่ฆ่าหมูดีกว่าหิวข้าว
เอา
ฆ่าหมูฆ่าหมูให้ตายตายไปซะไอหมูบ่า
ติดใบไม้ ใบบ้าเอ้ย
เออ แต่หมูมาตั้งหนึ่งชิ้นก็พอ
โอเค
พอดี
เดี๋ยวผมต้องไปทำรั้วก่อนนะ เดี๋ยวต้องทำหลังคาด้วยโอ้ my god นะงานยุ่งนะงานยุ่ง
เหมือนกันเลย
โอเคนะครับก็มา
งานยุ่ง
เดี๋ยวผมคิดว่าจะทำรั้วตรงนี้นะ
หาบ้านไม่เจอ
ขี่ไปโลดเบบี้นะครับ
งานยุ่งก็คือหาบ้าน
ตรงนี้ก็ คลิปที่แล้วเออเนี่ยผมทำแล้วนะครับก็ตรงนี้นะ ก็นะฮะก็เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนกี่นาทีแล้ว นะครับก็ เพื่อความสนุกของท่านผู้ชมผมจะ ไม่พูดมากนะ เจ็บคอ
ไอ้พูดเยอะเจ็บคอ
<coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ
พูดเล่นเฉยๆ
นะครับถ้าใครไม่ชอบ texture หรือให้ผมไม่ใช้ texture ยังไงก็ เม้นเม้นมาเม้น
คอมเมนต์คอมเมนต์
อืม รู้งานรู้งานเลย รั้วที่เหลือผมจะเอาไปทำอะไรดี spawn monster เลยไหม
เจอวัวเจออุ้ยซอมบี้ซอมบี้ creeper creeper
นะครับซึ่งความขี้เกียจของผมนะครับความขี้เกียจระระดับ Ultra Instinct ของผมนะครับผมก็จะนี่นะครับเจาะไปอย่างนี้แล้วก็เพื่อเอาไม้ในนี้นะฮะไม่มีนะฮะก็
ปึ๊บปึ๊บใส่หลังใส่หลังเออ
ความขี้เกียจสุด Ultra Instinct นะครับของผมนะ นี่นะฮะก็มี จะมาทำรั้วนะ โอ้โหขี้เกียจจ่าจ่าบิ๊กบอส โอเคนะ ยิบ ยิบ ยิบนะ <laughs> ขี้เกียจจัดอะบอสทำไมนายขี้เกียจอย่างนี้นะครับอืม โอเค เข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาตัดรั้วตรงนี้นะ
ฆ่ามันให้ตาย ไม่เหลือสักชิ้นเดียว อยากกินไก่เฮ้ยเจอไก่เจอไก่
โอ้โห ไก่ก็ผมก็อยู่ในรั้วนะ โอเคนะ
ตาย
ตอนนี้ผมกะว่าผมจะหาวัวนะฮะก็
เจอ
เอาวีดมาก่อนวีดวีดวีดมีดิโอเค
เฮ้ย โอ้ยรัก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 
ปั๊บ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 วีดวีดเอาถือวีดไปก่อนนะ
แล้วก็ฆ่ามันให้ตายฆ่ามันให้ตาย
หาวัวเออนี่ไงวัวอุ้ยมี creeper อุ้ยวัวสองตัว ก่อนนี้ผมจะเออเอาวัวมาก่อนวัวมาก่อนวัวมาก่อน
พี่บอสดู
ฟันแล้วหนีฟันแล้วหนี
เฮ้ยพี่บอสเจอเมืองหิมะหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่เมือง
รั้วผม นะครับก็อย่าแค่อย่า โอ้ my god เออ
เป็นอะไรพี่บอส
นะครับก็มาต้องมาซ่อมแซม
เจอเหล็กแล้วเออ
<laughs> เพิ่งเจอเหล็กนะครับน้องผม ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง เจ แอนด์ อาร์ Channel นะครับ ก็วัวผมตายไปตัวหนึ่งอะไม่ก็นะครับ วัวผมตายอะครับอาจุกูบอย
ว่าตายทำไมจุกุ
อาจุกูบอย ขี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาขี่เข้ามาโอเค ดีมากเจ้าวัว เอ้ยไม่ใช่เจ้าแกะเจ้าวัวด้วยนะฮะก็ผสมพันธุ์กันซะ เอามีวัวอีกตัวหนึ่งเหรอ
เจอลาวา
เอาเพิ่งเจอนะฮะก็เข้ามาเข้ามา come on baby ไอ้ไก่โง่แกทำให้ฉันดูแย่ เข้ามาเข้ามา come on baby จะเปลี่ยนยังไงวะเนี่ยเออโอเคปิดได้ละ โอเคเออผมลืมบอกนะผมเลี้ยงหมาด้วยนะ อาจ้าตายจ้า
โอ้โห
อืม หมาหมาเดี๋ยวไปหาไอ้ ผมตั้งชื่อมันว่าไอ้โกโก้แล้วกันเลยเรียกง่ายดิ เอ๊ะจิ๊บ อยู่ชั้นสองใช่ไหมเออนี่ไงไอ้โกโก้มานี่อย่าถือดาบบอสเดี๋ยวฟัน นะตรงพื้นที่ตรงนี้ผมไม่รู้นะครับจะเอาไว้ทำอะไรนะ ก็จุกโก้บอยนะครับก็กล่องตรงนี้ก็ไม่ได้มีไว้ทำอะไรนะ อืมมีท็อตบอนี่
เฮ้ย เจออะไรวะ
นะครับก็ไป ไปได้จำได้โอเคมีประตูอยู่นี่ก็อยู่ บอส
เจอหมูเจอหมู
ความขี้เกียจระดับอัลซาเอสเซงนะ
หมูมันขึ้นได้ขึ้น
เออเออเจ็บเจ็บตัวอะไรอ่ะ อ๋อ creeper นะฮะก็ ปล่อยมันไตรนี่ มาดิ เจอวีดไปก็โอ้โห
นักล่าหมู
my god creeper นะฮะก็ ขอโทษด้วยนะครับคุณแกะ เจ้าแกะจ้า โอ้ my god นะ นายต้องมานี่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 โอเคนายต้องมานี่ นายต้องมานี่โอเค แล้วก็มาผสมพันธุ์กันซะ
เฮ้ยแกมันหายากจังวะ
นะครับก็สำหรับคนไม่ได้ทำฟาร์มแกะก็จะ
ก็บอ
เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ โอ้ my god my god my god กัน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 
เฮ้ยนั่นไงแกะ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 แล้ว
แกะแกะเอ้ยไม่ใช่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 แกะเอ้ยวัววัววัวอย่าออกวัวอย่าออกวัวอย่าเออกระดันเข้ามาเอองั้นแหละ โอ้ยนะ creeper มาระเบิดอีกบ้าเอ้ยมันมันตั้งใจอะครับเออ
มันตั้งใจกัน
เออนี่นี่มานี่มานี่มานี่ come on baby come on come on baby baby โอ้ย ดูดินะฮะ ก็ เอาดินมาถมกัน นะ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็ผม สิบสองนาทีนะคลิปนี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคนะฮะ ก็ โอเค หิว กินอะไรดี มีอะไรกินบ้างนะ โอเค มีเนื้อวัวอยู่นี่ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนะฮะ ก็ วัวจ๋า วัวจ๋า อุ้ย วัว ผสมพันธุ์กันอีก ผสมพันธุ์กันอีก ผสมกันเลย ผสมพันธุ์กันอีก เอาให้ยีบานไปเลย ผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วเหรอนี่ เอ้ย อย่า อย่า ผมเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะ อุ้ยอุ้ย แกะ แกะน้อย แกะน้อย ตายนะ นะฮะ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะนายจ๋า บาย